ตอนนี้ก็ขายดีเป็นเท
รุ่นนี้สี่ร้อยก็แลกกันปะ โอ้แต่ล่มเจ้าไหม ที่เป็นแต่ดังมวนแต่มันดังแบบไหนแต่ไฟวะ
แกแกล้ม
แต่ล่มบ่ อันดังปูนปูนนี่บ่ มันดังแต่เอาเบิ่งแต่ล่มเพิ่นดู เออแบบนี้จะได้แบบนี้ละ
อืม
นั่นโอ้คือคักแต่ว่าเสียงไหม ดังทุ่มๆเนาะ แพงมาไดแต่รู้นี่
บ่อันติดมันหลุด
เต้ของข่อยคือบ่มีติดมานำรถวะ
อืม
เอ้าหัวเก่งมันเนี่ยเห็นหมวกมันยังบ่คือกัน
เอาของเจ้ามันก็สี่ร้อยก็แรงเนาะ
ยังว่าแล้วหมวกมันก็บอกว่ารุ่นนี้มันออกก่อน
ประหยัดดีบ่รถของเจ้า
มันเป็นเผาเผาถดแล้วข่อย
เผาทดบ่เกียร์เกียร์ออโต้บ่
บ่เกียร์ธรรมดา
จักเกียร์
ตีตันนี่สิบสิบสอง
ของข่อยสิบหกเหรอ
เอโรนิกสิบหกบ่
สิบหกเหรอ